เนี่ย นี่ อยู่หน้าหน่วยเลือกตั้งเลยครับ ช่วงพักเบรก รอ ผู้มามี ใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง มะละกอเหิม
เออนั่นล่ะไงเครื่อง เครื่องนั้นยังเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วไปตำเลยมันจะเที่ยงอีหยังไปกรอก มาแล้วหนึ่งอย่างแล้ว ไส้กรอกกลับไป จ้ายังว่าเฮ็ดเองหมดได้ดิ
<laughs> จวดจวดครับ
แล้วว่าซื้อมันบ่แซ่บบ่ว่า
นี่ เสื้อกะสิแซ่บอยู่แต่ว่าบ่คือ มันก็สิคนละบรรยากาศ อันนี้มันอยู่ อีกฟิลหนึ่ง เอาเชิญครับเชิญเชิญครับ พ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญเชิญเชิญครับ
เป็นบางๆแล้ว เป็นที่ไรครับผม
ครับ โอ้ยต่ำช่องโคกหมดแล้วเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ย ยั่วๆเลย ชิ้นมะละกอ ปัน อืม
โอ้คือมีแต่เสียบเลย
โอ้ยแซ่บแล้วครับ
สุดยอดเลย
ซื้อต่อป่ะค่ะ
หวานจ่วยเลย
อืม โอ้ยขออนุญาตบาคำร่อยอืมเบิ่งแต่เส้น ท่านอบตอดใจบ่ไหว โอ้ย หวานธรรมชาติ
เออธรรมชาติ
นี่แหละครับว่าซ้ำนี่แหละมันจะได้สามจานนี้
มาเลยตามสบาย
อืมกับปูดองก็เตรียมไว้แล้วอันนี้เครื่อง
ตำหน่อยแท้
ฮะตำน้อยแท้ติ
เออคือบอกหมดตัว
เอาเบิดเลยติ
อืม
อื
แม่ค้ามันเสียบไปจังไดล่ะบัดนี้
ม ห่วย
มันหลายคนเนาะสิบคนพุ่นแหม่
แม่นเด้ล่ะ โอ้เอาโอ้ยเอาต่อสัน
ตำหมดโลดตำหมดโลด
ได้ครับได้ได้ได้
ผู้ใดเนาะคันนี้
ขนาดยาวไหมพี่น้อง ขออนุญาตบัดคำครับ โอ้ยคงสิบ่เกิดแถวนี้ซะบ่ โอ้ โอ้บ่คงห้าม บ่ต้องใส่น้ำตาลยากเวลาตำ ย้อนน้ำตาลนิดเดียวพอได้ตัดรส บอกได้เลย ว่าอร่อยครับ ส้มตำสายจวด ผู้ใหญ่บ้านลงมือเองเลย เป็นวายานเสียบ เสียบแล้วติดใจ แอวกิน มันสิยากครับ นี่
ทำใส่หรอเพิ่น
อ๋อพูดแล้ว
เดี๋ยวให้มันเสียบ เปลี่ยนบักหุ่ง
โอ้ กินบางแล้ว
เอามายำได้เจียนบักหุ่ง
หืม ทางตองสิยำมันบ่
แซ่บกิน
โอ้ย
หวานดีป่ะ
เอาไปเลยครับสะอาดปลอดภัย อืม
ตำบักหุ่งสุกแล้วนี่
นั่นเดี๋ยว
ใจวะไม่ต้อง
เราอยากประกอบ
เอาวะ
มาครับพี่น้องตามมา เอาเรียบร้อยวัตถุดิบครับ เตรียมตัว
ทำได้อยู่ดอกมันบ่
มาแล้วครับนี่
ตามเนื้อใส่ถาดไปเดี๋ยวจะมาแบ่งกันพุ่น
สถานที่เตรียมเสบียง
มามามา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน <laughs> สวัสดีครับไอ้นางว่าแม่ใช้พื้นที่
เลย
โอ้ขออนุญาตครับ
ตามสบาย ตามสบายเลย เลือกเอาเยอะแยะมากมาย
อันนี้วันเชฟกระทะห่างดิ
อืม
อันนี้เชฟโคกแตก
อืมเก็บกูแตกเอา
พายับเข้ามาใกล้ไอ้นาง
เอา นั่งตัวไปนั่นให้เราเออโอเคเอาละ
นี่บ่นี่ โอ้ อืมเดี๋ยวโอ้พี่ใส่งานหนักหน่อย
เออใส่งานหนักจนว่านั่นไปอืม
ถาด โอ้
อืม
เดี๋ยว
ตัวที่ตำใส่ถาดยังเนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 เด้อ
เรียกได้เอาห้องก็ได้ดอก
น้ำน้ำ
นี่เด้เปิดก๊อกเลยเปิดก๊อกใส่เลย นะ
โอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว
ซีมันดีก่อน ซีหมูโปซื้อก่อน
แปลว่ายังครับ
เอ้าใจดาใจแดงมันแสบตัวเนาะ
เอาขึ้นไป โอ
เอออยู่ห้น้าเฮาอยู่หน้าเฮาในล่ะซุ่มนั่นสั่งซื้ออยู่เดี๋ยวนี้กันว่าแม่นธรรมดาเด้หวานนั่นน่ะสินเก็บมาขาย ผมโปซื้อได้นี่เออว่าแม่นธรรมดาเด้เนี่ยซุ่มนั่นเอาไปก็ละถุงละถุงกันว่างันนี่
เอา
เอาไปเขาซิ่งมาเขาอยากกินของโปซื้อ
เอา
อืม แซ่บเด้อมันธรรมดาเด้อ
พันไหนนี่
ของโปซื้อ อืม
อืม
เอาตำแดดจังคอยอ่ะนั่นได้สดมาก
แซ่บเป็นพิเศษมาอย่างมาพี่เอามาช่วยถือกล้องเนี่ย มาใกล้เนี่ย
นวดนวดเด้อนวดเด้อ
เบิ้งบรรยากาศ อันนี้ครับมีกอท่อปะ กระเทียม
บักหน้าบ่ต้องใส่ดอกใส่แต่บักกอกเราขันบ่พ่อเนี่ยสิเอาให้บักกอกใส่ใส่ตู้เย็น
ใส่น้อยเดียวครับใส่เพราะมันหอมเสือ บ่ใส่ละ บ้าตัวพี่น้องคนบ่ได้บิดกวางพริก
เอาบักหน้าสดบ่นี่นาง
เป็นล่างมาสองน้ำแล้ว
บักนาวสด
พี่เอาเรื่องก่อน
นี่ดีครับนี่ดี โอ้บักพริกจากสวนวะนี่
นี่ดอก
โอ้ มันต้องล้างกวนดีๆก่อนเดี๋ยวเอาอีกก่อน เดี๋ยวเข้ากัน
จัดการเลยจัดการเลย
เอากลับมาจะหน้า
เอาหมูก็มากันนะเอาเอานั่งนี่หอมหอมนี่เปียกหอมหอมนี่แล้วล่ะหอม หอม
ผู้ใหญ่บ้านบักนาวสด
ที่ต้นเขาเยอะ
เดี๋ยวนะครับ
ของก็ซื้อ
เออก็ซิ่งหมูก็ซื้อ
โอ้แซ่บเด้อบักซีดารุ่นพันนี้ไหมแซ่บคักเลยล่ะ
มันมันกรอบเนาะ
มันรสชาติมัน
เฮ็ดเล่นไปแล้วผู้ใหญ่บ้าน
ได้ครับ
นั่งยังเล่นเบิ้งไปเล่นไป เฮ็ดเล่นไปน้ำมุน
ได้พันมาได้ใส่ครับโอ้แซ่บต่างหมู่เลยต่างบักซีดาทั่วไปเด้
ครับ
นี่ฉ่ำเลยไหมเอานะ
รวดรวด
จับนะโอ้ยตำสองโคกแล้วเลยเนาะโอ้เนี่ยเมนูเด็ดครับ ต้องดูอ่ะขออนุญาตนะครับ ดูครัวก่อนว่า
อยากได้หยัง
ผงนัวผงนัว
อยู่นั่นล่ะอยู่ขวดขวดกาแฟไหม
เป็นขวดนัวครับ
พี่พี่อยู่พี่อยู่พี่นี่
โอ้ผงนัวมีแล้ว
ครับ
อันนี้คือผงนัวอันนิดนึงครับน้ำตาลนิดนึงมีบ่
น้ำตาลอยู่พี่
เอาน้อยเดียวบ่ใส่หลายดอกครับ
เสียงนะครับ
อ่ะมาครับจวดพี่น้องครับ
ยังเหมือนดิในบ้านมันมียังแล้วแม่น้ำใส่หมดแล้ว
หืมนี่
มันมีหมดแล้วอีใส่กาแฟหมดซองหมดหรอกพี่หมดพอดีมั้ง
ต้องไปย้อนหน่อยนึง
น้ำตาลหมดแล้ว
ไปเอาน้ำตาลก่อนบ่
โอเคนะนิดนึงเดี๋ยวหกเดียวแล้วเลยโอ้ยน้ำลายแตก
สองคนเนี่ยไม่อีกคนละห้าสิบ
โอ้โห
เขาเอากับเขามาเกินไหม
เออเอาเอาบ่อยากบ่อยากพยาบาลจัดการให้
เออ โอเคโอเคครับผม
ครับผมโอ้ยผงนัว
เอามาเลยเขาหิวข้าวอย่างแรงขนาดนั้น
เสียบๆมาอยู่กินทาก็เลยก็ได้ครับบ่เป็นหยัง
โอเคเดี๋ยวกำลังเขยลง
นี่
หวานกรอบอยู่ได้ล่ะ
ใส่พอดี
ผมก็ซื้อไปก็ได้
พอเสียบ
หวานดีอยู่ได้ล่ะ
อืม
ๆอันนี้
มันคุณครูวันแม่อันพ่อเอามาให้หนูจะสองกิโลโลละเท่าไหร่โลกี่หกสิบสองโลนะแม่
อันนี้แซ่บปากแดงพิเศษบ่
แซ่บปากแดง
เดี๋ยวพ่อไปท่านมีพ่อไว้อย่าพี่น้ำนี่เลยดอก
อืมชุดพิเศษอันนี้ใส่สำรองไว้ก่อน
มาเลยได้จะหาลงรอเด้อ
อันนี้โอ้เป็นแม่นตอนมะกอกมะกอกช้ำโอ้เปรี้ยวมะกอกมะกอกแช่บ่
ลืมถ้วยลืมถ้วยว่าจะเอาถ้วยใหญ่ไปใส่
ครับผม
มะกอกแช่เย็น
ต้มปลา
เป็นประกอบแซ่หมดล่ะ
ครับผม
ว่าจะเอาถ้วยใหญ่ไปใส่ต้มปลาลืมอันมันเด็ดมาเกินชุดหนึ่งมันจะได้เงินบ่พอเขาสั่งอันไก่สามต้มปลาสามมันก็เอาต้มปลามาสามไหม
เดี๋ยวจัดการครับจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ ไม่เนี่ย
เออ
ร้านเลย
ร้านปุเล่
อ๋อ
มันเลยบ่พอเลยได้เก็บเพิ่มให้เพื่อนอีก
โอ้ยเครื่องนี้ก็สุดยอดเอาให้ไรให้ไรปั๊บกับปูดองโอ้ยกับปูดองอันอบตดินี่มันกับปูดองผู้ใดจะเสียบเลยอืม โอ้มีหอดตอนตัวนี้
เออใส่เลยใส่เลย
ปลาแดกตอนผู้ซอยสวนนะ เอาโอ้ยพูดละ เอ๊บอืมสีกพี่น้อง อืม บ่นัวดอกเนาะ อืมเบิ่งก่อน เบิ่งแต่แกงกระเทียมแล้วเนาะ เนี่ยเอากล้องมาใกล้ๆเนี่ยซูมเข้ามา
เออซุ่มเข้าไป
เนี่ย
ไปแล้วเดี๋ยวลงไปไปตำไปตำไป
นี่นี่นี่ เห็นบ่เนี่ย <laughs> โอ้ย พอแล้วก็น้ำลายแตก เดี๋ยวเด้อนี่มะนาว มะนาวมะนาวใส่มะนาวเขียว บ่ต้องห่วงครับ บ่ต้องห่วงความอร่อยอร่อยผู้ใหญ่บ้านจัดให้ ไม่ต้อง ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ ใส่ความหอมลงไปเลย ยานมีดบาดมือ อืม มา อืมเบิ่งเลย
น้ำลายไหลเลย
มึงเดี๋ยวโอ้ยเมียอืม มะเขือเทศก็ รู้ดีรู้ดีแล้วพี่น้องครับอืม โอเค โอ้พร้อมเสิร์ฟมา ตามมาครับตามมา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  โอ้ยคั่วขัง หน่วยเลือกตั้ง โอ้ยงานตีขายเจ้าของลมบ่ได้กินเลย
ผู้ใหญ่บ้านคือเป็นมืดๆ
มาเลยมาไปยัง
เด้
มา
คือแบตหมดแท้
มาเลยมาเลย โอ้ มา โอ้
ผู้ถือกล่องน้ำลายไหลเลย
น้ำลายไหล มามามาโอ้ยแต่บูถือกับน้ำลายแตกเนาะมาตามมาครับตามมาท่านผู้ช่วย พี่น้อง โอ้ ปาด โอ้ยอย่าน้ำลายแตกเลยพี่ละโอ้ ปาดตัว เมนูข้าวเที่ยงนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตมาเลย มาแล้วมาแล้วโอ้ ปาด ตัวจะได้กินเบื้องเอา
ผู้ใหญ่บ้านทำมากินเลยมันบ่ สุดยอดสุดยอด ธรรมดา
แซ่บบ่แซ่บกันจังว่ากันเด้อ พร้อมเสิร์ฟ
ซ่อน
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ
เอานี่แบ่งแบ่งแบ่งเอาแบ่งไว้ผู้ใหญ่บ้าน
ปลาแดกก้อนมะกอก
เออน้ำลายแตก ผักมาหลายแต่จะเป่าไปหลาย ตั้งแล้วคนละพักเอาไป
เอาพร้อมเสิร์ฟครับจวดพี่น้องเฮา
พอแล้วพอแล้วมากินมากินกันไรไร
เป็นมืดๆไหมผู้ใหญ่บ้าน
ครับ โอ้
เราแย่ซาแต่เขา
ป๊าด
แล้วก็ไม่มีหมากหญ้าด้วยหมากหญ้าบ่มีบ่มีต่างหากเด้อ มันเป็นเม็ดเม็ดดำ
อ่าแสดงว่าไฟซ้ายนี่
เราบ่ได้เก็บกากแม่ บ่ได้เก็บกากเลย
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไฟกุลสตรี คณะกรรมการ
อย่างร้อยยี่สิบเลยเหรอลูก
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ตำบักหุ่งแซ่บบ่
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ กดไลค์ให้แน่คันแซ่บอ่ะ <laughs> สุดยอด เอา นะครับช่วงพักเบรกพักเที่ยงนะครับนี่คณะกรรมการนะครับประจำหน่วยเลือกตั้งกินข้าวครับ
เอาไปเลย
เอาครับฝาก
เดี๋ยวเอาเอาโทรศัพท์ไป
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งบรรยากาศในคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ หน่วยเลือกตั้ง วันนี้ครับ กับการ เลือก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือ นายกอบจครับกับสจหรือสอบจนะครับ สมาชิกสภาจังหวัดมหาสารคามครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ